สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิตใน อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิตใน อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กันนะคะ
วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่สองวันนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะคุณท่านวัดหนังค่ะ รายการที่สี่นะคะ รายการนี้ก็จะเป็นพระร่วงรางปืนนะคะท่านสนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หรือถัดมานะคะจะเป็นหมายเลขสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะท่าน เหรียญกลมนะคะ รอยจานงามๆค่ะ รายการนี้มาพร้อมเลี่ยมค่ะท่าน หรือจะเป็นหมายเลขที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะท่านหมายเลขหนึ่งค่ะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นของหลวงพ่อกวยชุตินุทโรค่ะ กรรมการนะคะ วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทค่ะท่าน องค์พระนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะท่าน ท่านจะได้รับทั้งหมดสามกล่องเลยนะคะ สามองค์เลยนะคะ มีเป็นพระขุนแผนหลวงพ่อกวยนะคะท่าน รูปนะคะ รูปเหมือนของหลวงพ่อกวยนะคะ แล้วก็เป็นสมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อกวยค่ะ แบ่งปันนะคะ ท่านใดศรัทธาที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะท่านองค์นี้นะคะ ได้รับทั้งหมดนะคะท่าน สามองค์นะคะ อยู่ในกล่องชุดกรรมการค่ะ แหวกม่านของหลวงพ่อกวยนะคะ องค์รูปเหมือนของหลวงพ่อกวยค่ะท่าน แล้วก็เป็นพระขุนแผนหลวงพ่อกวยนะคะ ชุดนี้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะท่าน มีเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ ท่านใดศรัทธาพ่อกวยรายการนี้นะคะ มารับชมไปพร้อมๆกันค่ะท่าน เดี๋ยวให้ชมด้านหลังนะคะ ผูกพัทธสีมานะคะท่าน วัดโคสิตารามนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ จองกันให้ทัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สองค่ะ หมายเลขสองวันนี้นะคะ เป็นเหรียญวัตถุมงคลเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ วัดหนังกทมนะคะ เป็นพิมพ์นิยมนะท่าน เนื้อทองแดงค่ะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ เหรียญงามนะคะท่าน นี่ค่ะ หน้าเหรียญท่านชัดนะคะ หน้าตาท่านชัดนะคะท่าน อยู่ในกล่องเลยนะคะ พร้อมห่วงห่วงเดิมๆค่ะ ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน รายการนี้ให้ทันกันนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันสีนะท่าน รายการนี้นะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สามค่ะ หมายเลขสามวันนี้นะคะเป็นพระขุนแผนผงพายหลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะบล็อกแรกนะคะวัดระหารไร่จังหวัดระยอง เป็นองค์พระปีหนึ่งเจ็ดของท่าน หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะองค์ลงรักปิดทองงดงามค่ะท่าน นี่ค่ะอกท่านเต็มฐานท่านเต็มนะคะ ท่านใดตาไวตาถึงวันนี้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะองค์ลงรักปิดทองนะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่านวันนี้ไม่รอช้านะคะปิดจองกันให้ทันค่ะท่านด้านหลังเป็นหลังยันห้านะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สี่นะคะ หมายเลขสี่วันนี้นะท่านเป็นพระร่วงรางปืนนะคะรายการนี้นะคะ พระร่วงรางปืนค่ะท่านกรุสุโขทัยนะคะ งดงามมากๆค่ะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะเป็นเลี่ยมกรอบเงินผสมของท่านด้านหลังนะคะเลี่ยมเต็มให้กับท่านเลยนะคะ ท่านใดสนใจองค์นี้แบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ห้าค่ะหมายเลขห้าวันนี้นะคะเป็นพระราชสังวรพิมลหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเขาท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะท่านจะได้รับพระกิ่งหลวงปู่โตและเป็นล้อแม็กของหลวงปู่โตนะคะ ชุดนี้ท่านใดสนใจนะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะท่านพระกิ่งของหลวงปู่โตนะคะกิ่งงามๆผิวงามๆท่านผิวมันงดงามเลยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กของหลวงปู่โตนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ปิดจองกันให้ทันนะคะให้ดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังพระกิ่งนะคะท่านเป็นหลังยันนะนะคะล้อแม็กนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะหมายเลขห้านะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ องค์นี้นะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะท่านเนื้อเก่านะคะ นะคะถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะหากท่านใดนะคะเห็นแล้วชอบเห็นแล้วศรัทธานะคะปล่อยแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะท่านองค์นี้ท่านจะได้รับพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะได้รับองค์พระให้พอพร้อมเลี่ยมใส่กรอบเลยนะคะท่านใดได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่เจ็ดค่ะหมายเลขเจ็ดรายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเช่นกันนะคะท่านท่านใดตามหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการนะคะต้องไม่พลาดค่ะท่าน ผิวงามๆเลยนะคะมวลสารดั้งเดิมค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะไม่บิ่นไม่แตกหักใดๆทั้งสิ้นค่ะท่านไม่ต้องกลัวนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเรียบร้อยแล้วค่ะท่าน นี่ค่ะได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆนะคะด้านข้างค่ะด้านหลังนะคะ ขอแบ่งปันนะคะ องค์นี้ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวค่ะท่าน หน้าเหรียญท่านชัดนะคะ หน้าตาท่านชัดทั้งดวงตาทั้งจมูกนะคะท่าน พ่อท่านเขียวนะคะ เลี่ยมใส่กรอบของท่าน แบ่งปันเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทน้องท่านได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมใส่กรอบน้องท่าน แค่ค่ากรอบท่านก็ไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะท่าน นี่ค่ะ ให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ หมายเลขเก้าวันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานค่ะท่านพิมพ์ทรงเม่นนะคะท่าน เนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ วัดบางนมโคค่ะ หลวงพ่อปานรายการนี้พร้อมเลี่ยมนะคะ ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน หลวงพ่อปานพิมพ์ทรงเม่นนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ หมายเลขสิบวันนี้น้องท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามค่ะ ท่านดูนะคะ สังเกตเห็นไหมคะ จะมีรอยจานนะคะ เป็นยันจานมือน้องท่านรอยจานบนเหรียญชัดๆเลยนะคะ ทั้งซ้ายขวาค่ะ เหรียญงามค่ะท่าน ขอแบ่งปันนะคะ เหรียญนี้พร้อมเลี่ยมค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ เป็นปีศูนย์สี่นะคะท่าน เป็นรุ่นแรกนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดรายการนี้นะคะ เป็นพระผงของขวัญของท่านหลวงพ่อสดปากน้ำนะคะ พระผงของขวัญเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะท่าน ท่านดูด้านข้างนะคะ เลี่ยมกรอบลายไทยงดงามค่ะ ด้านหลังนะคะ ยันอักขระท่านเต็มนะคะ พระผงของขวัญรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองวันนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ เนื้ออัลปาก้าค่ะท่าน เป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะท่าน เหรียญงามนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ขอไปปล่อยแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยน้องท่านรายการนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามรายการนี้นะคะท่าน เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ เนื้ออัลปาก้าค่ะ มีเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะ หลวงพ่อคงนะคะ ท่านดูลายเส้นตรงหน้าผากนะคะ เหรียญงามค่ะ แบ่งปันเลยนะคะที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะสิทธิ์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อค่ะเป็นเหรียญล่าผลภูนทวีนะคะท่าน ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสี่ค่ะหมายเลขสิบสี่รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยเขาท่านพิมพ์ฐานเจ็ดชั้นนะคะเนื้อผงค่ะองค์งามนะคะตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่านท่านดูนะคะมวลสารท่านชัดนะคะเลี่ยมใส่กรอบค่ะแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะเฉพาะ อี พี นี้ อี พี เดียวนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้ารายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเช่นกันค่ะท่านองค์นี้นะคะ มวลสารดั้งเดิมเลยนะท่านอกท่านเต็มฐานท่านเต็มนะคะ ได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยของท่านเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะกรอบแข็งแรงงดงามค่ะแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะท่านวันนี้ไม่รอช้านะคะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะเดินทางเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะท่าน ต้องไม่พลาดนะคะวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบหกค่ะหมายเลขสิบหกรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะสำนักสุสานไตรรักษ์นะคะปีหนึ่งเจ็ดคำท่านเนื้อทองแดงนะคะท่านใดศรัทธาหลวงพ่อเกษมต้องไม่พลาดนะคะท่านดูนะคะเนื้องามมากค่ะท่านดูดวงตานะคะเห็นเป็นทรงหยดน้ำท่านชัดจมูกโด่งค่ะปากคมๆนะคะท่าน ลายเส้นคมกริบเลยนะท่านต้องไม่พลาดนะคะหูห่วงตอกโคดกงจักรค่ะแบ่งปันเลยนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านรายการนี้ให้ทันกันนะคะ เป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดค่ะสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะหมายเลขสิบเจ็ดรายการนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ ปีสามห้านะคะสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางหลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะท่าน ในอนาคตหายากแน่นอนค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองฝ่าบาทนะคะท่าน เจ้าสัวนะคะชื่อรุ่นดีด้วยค่ะเนื้อทองฝ่าบาทแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้นะคะ สำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะเหรียญเจ้าสัวนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะหมายเลขสิบแปดรายการนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวเช่นกันนะคะของหลวงพ่อเกษมเขมโกปีสามห้าค่ะท่าน องค์นี้นะคะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองนะคะท่านองค์งามไม่แพ้กันค่ะแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะองค์งามค่ะท่าน สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านได้ลาภผลพูนทวีนะคะเหรียญเจ้าสัวค่ะ สำนักสุสานไตรรัตน์จังหวัดลำปางปีสามห้านะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะหมายเลขสิบเก้ารายการนี้นะคะเป็นเหรียญ ขออภัยด้วยนะคะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยค่ะพิมพ์ฐานเจ็ดชั้นนะคะวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองค่ะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะ เหลือน้อยแล้วนะท่านได้แบ่งปันมาน้อยนะคะท่านใดที่ยังไม่มีเก็บนะคะ วันนี้มารับชมไปพร้อมๆกันค่ะท่านท่านดูนะคะเกศชัยโยนะคะตรงเสียนจะมีสามขีดนะคะท่าน เนื้องามมากๆค่ะเนื้อแตกลายงามงดงามนะคะวันนี้พิเศษให้เลยค่ะท่านที่สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน หมดนี้แล้วไม่มีแล้วนะคะท่าน หมดแล้วหมดเลยนะคะรายการนี้นะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะวันนี้พิเศษให้ค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะคะหากลูกค้าเก่านะคะสนใจรับเพิ่มอย่างไรโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะหมายเลขยี่สิบวันนี้นะคะเป็นรุ่นฉลองเรือนไทยนะคะปีห้าสามค่ะหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามค่ะ จังหวัดชัยนาทนะคะรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านเป็นแหวกม่านนะคะของหลวงพ่อกวยนะคะท่าน สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะจัดส่งให้ฟรีค่ะท่านสนใจหลายองค์หลายรายการอย่างไรโทรเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ หากสนใจหลายองค์มีราคาพิเศษส่วนลดให้นะคะจะได้เป็นลูกค้าประจำกันค่ะ ด้านหลังยันอักขระนะคะของหลวงพ่อกวยค่ะท่านสามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์ค่ะท่าน พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะคะแบ่งปันให้เลยนะคะที่สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะองค์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่านใดสนใจนะคะเป็นพิมพ์เจดีย์ค่ะท่าน สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ สามร้อยบาทพร้อมส่งเขาท่าน สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะหากสดหากดูแล้วนะคะสนใจศรัทธานะท่านอยากเช่าบูชานะคะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีวันนี้ค่ะคุณท่านฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะหนูลงคลิปทุกๆวันเลยนะคะไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ